ที่วัดธาสแบงตำบลมาบ่าค่ะอำาเภอทุ่งเขาหลวงนั่โดยนายชูศักราชบุรีร่องภูวาราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเหตุบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหนึ่งในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพมาษาหกรอบ28กรกฎาคม2567 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมเป็นจำนวนหลายเพื่อแสดงออกค่ะถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และเป็นการส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้น้อมนํามค่ะลักธรรมและกับพิธีกรรมมาปรับใสในการดำเนินชีวิตประจำวันอันเป็นการส่งเสริมคุณธรรมและเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมพิธีกรรมที่ดีงามในการรวมกันอนุรักษ์ สืบทอดอยางอย่างยืนให้คงอยู่กับประเทศไทยต่อไปและก็ส่งเสริมให้พุทธศา,าสนิกชนค่ะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอีกทั้งส่งเสริมให้นั่หลักธรรมเป็นศาสนานะคะทางศาสนามาเป็นเครื่องมือในการสร้างสติสมาธิและกับปัญญานำมาประพฤติปฏิบัตินะคะอีกทั้งให้พี่น้องประชาชนค่ะในสังคมมีความสมามัคคีปรองดองโดยการเฮตกิจกรรมทางศาสนาร่วมกันโดยมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์กลางในการ เชื่อมโยงระบางสถาบันชาติศาสนาและประชาชนเหตุให้ประเทศชาติเกิดความสันติสุขเป็นพลังในการขับเคลื่อนค่ะอันจะก่อให้เกิดความสมาขอภัยค่ะความสมานฉันท์ในสังคมยัาย่างยืนสืบไปนั่นเองค่ะ